เนี่ยฮะ G7 ตอนนี้บอกเลยว่าหนี้ท่วมนะฮะหนี้ท่วมทะลักทลายมากนะประเทศกลุ่ม G7 government ตอนนี้มีการรวบรวมนะว่าตอนนี้ประเทศ G7 เนี่ยหรือ 7 ประเทศผู้มีอันจะกินอันมั่งคั่งเนี่ยนะฮะมีหนี้รวมกันถึงเท่าไหร่นะครับปรากฏว่าหนี้ของทั้ง 4 ประเทศรวมกันเนี่ยซัดเข้าไปรู้สึก40 กว่า trillion มั้งโคตรโหดเลยนะฮะ40 กว่า trillion เนี่ยประกอบไปด้วยอเมริกาคนเดียวเนี่ย34 trillion แล้วโอ้โหต้องบอกว่าสุดๆจริงๆนะสำหรับ 4 7 ประเทศนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราดูเนี่ยแต่ละประเทศนี่ไม่ได้น้อยหน้ากันเลยถ้าเราดูฝรั่งเศสเนี่ยก็เป็นหนี้ครัวเรือนก็ขึ้นไปเยอะนะครับเนี่ย budget อะไรต่างๆเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ประเทศกลุ่ม G7 เนี่ยแกมีหนี้ท่วมท้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะว่าเป็นเหตุผลมาจากการนโยบายการหาเสียงของแต่ละรัฐบาลของแกนี่แหละเรื่องของการก็จะพูดว่าพิมพ์เงินแล้วก็เอามาสนับสนุนเรื่องของนโยบายตอนหาเสียงเลือกตั้งไว้นะครับรัฐบาลชุดใหม่มาก็ต้องใช้เงินอีกมันมีแต่เรื่องใช้เงินมันไม่ได้มีแต่เรื่องที่แบบว่าไปจะเคลียร์หนี้เลยนะไม่มีใครหาเสียงว่าเดี๋ยวกูจะเคลียร์หนี้แม้กระทั่งโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยที่กำลังจะขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้หาเสียงว่าจะเคลียร์หนี้นะฮะไม่หาเสียงว่าจะลดภาษีต่างหากและคุณรู้ไหมว่าการลดภาษีมันคืออะไรการลดภาษีก็คือการรายได้ของรัฐบาลนั่นแหละคือส่วนหนึ่งที่รัฐบาลจะสามารถเอาไปเคลียร์หนี้ได้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการช่วยเคลียร์หนี้ได้ด้วยการจ่ายภาษีแล้วถ้ารัฐบาลเอาภาษีตรงนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้เอาไปใช้ต่อเอาไปเคลียร์หนี้หนี้มันก็จะลดลงนะแต่ว่าการไปลดภาษีการจ่ายภาษีลงเนี่ยแน่นอนนะมันก็ทำให้รายได้รัฐบาลลดลงนะครับแกคงมีวิธีการไปเอารายได้อื่นจากทางอื่นมาจากการขึ้น tariff นะขึ้นภาษีจากจีนแทนอะไรเงี้ยได้ตรงนั้นมาถามว่าแกมาเคลียร์หนี้ไหมมันก็ไม่ใช่นะแกก็คงเอามาจัดต่ออีกนะครับซึ่งมันก็เป็นอีวังวนแบบนี้เรื่อยไปนะฮะอิตาลีเองเนี่ยก็โอ้โหต้องบอกว่าเป็นหนี้ต่อ GDP เนี่ยสูงมากเลยนะฮะสูงสุดๆเลย UK เองนี่ตอนนี้ก็จัดหนักเหมือนกันนะหนี้ก็ท่วมท้นนะญี่ปุ่นเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีหนี้ต่อ GDP สูงอยู่แล้วติดอันดับต้นๆของโลกนะครับงั้นจริงๆกลุ่ม G7 ที่รวมตัวกันเนี่ยเขาบอกประเทศกลุ่มมั่งคั่งเนี่ยมั่งคั่งหนี้ด้วยนะจะบอกว่ามั่งคั่งหนี้จริงๆช่วงนี้ตัวเลขไม่โกหกใครนะมันบอกเลยว่าค่อนข้างหนักแล้วกลุ่ม G7 จะยังคงมีแนวโน้มในการเจริญเติบโตของ portion ของหนี้เนี่ยมากขึ้นกว่าประเทศอื่นๆอีกนะหมายความว่าหนี้ของทั้งโลกเนี่ย 100% เนี่ยกลุ่ม G7 เนี่ยจะ occupy เค้กก้อนนี้มากขึ้นเรื่อยๆน่าสนใจนะเพื่อนๆคิดว่ามันจะจบยังไงนะกลุ่ม G7 ที่มีหนี้เพิ่มขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆผมก็อยากรู้ความเห็นเพื่อนๆดูบางคนบอกว่าไม่มีปัญหานะพวกนี้เขาเป็นหนี้ได้อยู่แล้วหนี้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะฮะ infinite นั่นน่ะสินะแต่ว่าในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ยังไม่มี proof case เนาะว่ามันเป็นหนี้ได้ไม่มีจำกัดจริงๆนะมันมีใครสักคนบนโลกที่เป็นมหาอำนาจแล้วมันมีหนี้ได้ไม่จำกัดจริงๆแบบนั้นไหมนะฮะแต่ว่าทุกอย่างมันใช้เวลานะมันไม่ได้ว่าล่มสลายภายในคืนเดียววันเดียวนะครับทุกอย่างมันก็ มีเส้นทางของมันนะแต่ว่าตัวเลขตอนนี้มันเริ่มบ่งบอกแล้วว่าหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับหลายๆประเทศเนี่ยหนี้ต่อ GDP เนี่ยเกิน 100% ไปแล้วนะเกิน 100% ไปแล้วนั้นหมายความว่า GDP หาได้100แต่หนี้มันเกินกว่า GDP อีกเนี่ยซึ่งมันก็เป็นภาพที่ไม่ดีไงแล้วก็อยู่ในกลุ่ม G7 ซะด้วยสินะฮะ